อะไรอ่ะ
แม่แม่แม่
ไหน หมูทำอะไร
ไอ
ให้หมูแหม่มนม โอ้อร่อยไหม อร่อยไหม แล้วเนี่ย แล้วสองตัวเนี้ย ไม่แหม่มเหรอ
แม่พ่อแม่พ่อแม่ยายแท้
ไม่ใช่ยายแท้ยายแท้ไปกรุงเทพ
แม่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 ยายยายบัวแม่แม่ยาย
หมูไม่อาบน้ำหมูเปื้อน
แม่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 อ่ะ
โอ้หมูทำอะไรอ่ะ
หมูปลา
หมูหมูจุ๊บปากเหรอ
ปู
ฮะให้หมูจุ๊บกันเหรอ
เอ้แม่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 
โอ้แหม่มกันสามตัวเลย ลูกแหม่มได้ไหมลูกแหม่มได้ไหมแหม่มจีแหม่มจี
โอ้โอ้
หมูไม่กัดลูก หมูไม่กัด หมูใจดี หมูไม่กัด
จีบู
หมูใจดี หมูไม่กัด
นี่หมูใหญ่
นะหมูเล็กโอ้ยอย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำ
อ่ะ
อืม
หมู
หมูขึ้นไปข้างบนเหรอ
ปูนี่ไง
เออหนึ่งหนึ่งสองสาม
ทีที
ฮะ
ที
ไม่มีสามไม่มีสี่นี่สี่อยู่นี่ <laughs> ขึ้นไม่ได้หรอก ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้หรอก
ใหญ่หมูหมูใหญ่
หมูเล็ก หมูใหญ่ หมูเล็ก
ใหญ่
นี่หมูใหญ่อยู่ข้างล่าง
ใหญ่
นั้นหมูเล็ก
ใหญ่
หนึ่งโอ้เอ้ยหมูจุ๊บกันอีกแล้ว
ปู
จุ๊บอะไรอ่ะ
ปูปลามาปลา
เมาปากเหรอจุ๊บเมาปากเหรอ
เอ้ย